สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจมส์ 168 Channel นะครับผม <coughs> วันนี้นะครับเราอยู่กับ รูปหล่อนะ หลวงพ่อพัฒน์นะครับ ผม จำชื่อรุ่นไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเปิดดูน่าจะรู้นะครับ ว่ารุ่นอะไรนะ <coughs> มาผมซื้อไว้ทั้งหมด2รุ่นนะครับ อันนี้เป็นรายการรุ่นนะ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ อ๋อ นี่ฮะ ชื่อรุ่นประทานพรนะ เดี๋ยวผมแกะให้ดูครับสักครู่ เป็นรูปหล่อประทานพรนะครับ เนี่ย เป็นรูปหล่อประทานพรนะครับ มา เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะครับว่า ลักษณะจะเป็นแบบไหนนะฮะ เปิดตรงไหนเนี่ย กล่องแรกนะครับ อันนี้ให้ดูอย่างนี้นะครับ องค์แรกนะครับ นี่เขียนว่าการันตีพระแท้ขอรับรองพระบูชานี้แท้ตามมาตรฐานสากลพระบูชา วันวิสาทองคำเจริญทีมผู้สร้างรุ่นประทานพร2บัตรนี้ใช้เฉพาะรุ่นประทานพร2เท่านั้นนะครับ โอเค บอกเนื้อไหมเนี่ย อ๋อ นี่ครับ เนื้ออยู่ด้านหลังนะครับ เหมือนเป็นบัตรการันตีนะครับว่า องค์นี้แท้แน่นอนนะครับ พระ บูชายืน7นิ้วเนื้อแร่น้ำพีนะครับ หลวงพ่อพัฒน์ ปุญญากาโมนะครับ มา ขออนุญาตทุกท่านด้วยนะครับ ผมถือกล้องมือหนึ่งอยู่นะจับไม่ค่อยถนัด ขออนุญาตจับแบบนี้นะครับ ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะ นี่ก็จะเป็นรูป <coughs> หล่อหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ยืนอยู่นะ นี่เดี๋ยวก็มาใกล้ไฟนะครับ ก็จะเป็นลงยาจีวรนะครับ เนื้อ แล้วก็ จะมีบัตรคู่มาด้วยนะครับนี่ นี่ครับมาดูที่ฐานก่อนครับ ฐานจะเป็นตาวัดห้วยด้วนนะครับ ขึ้นมาจะเป็นงานลงยานะครับ อันนี้ออกจากโฟมนะครับ มีขุยๆหน่อยไม่แปลกนะครับ อ๋อ นี่ serial number นะครับ ตอกนำฤกษ์เลขโค้ด47นะครับ ตอกนำฤกษ์เลขโค้ด47นะ โอเค เอาหลวงพ่อไว้นี่ก่อนนะครับ นี่มีบัตรการันตีด้วยฮะ อันนี้เป็นไม้เท้าครับ นี่ฮะ เป็นไม้สะ หัวพญานาคนะครับเนี่ย นี่นะครับ โอเค มาครับดูอีกองค์หนึ่งนะครับ สูง7 นิ้วนะครับ ไม่สูงเท่าไหร่นะครับ เอา ไว้หิ้งพระได้นะทุกท่าน มา อีกกล่องหนึ่งนะครับ เอาแกะไม่ออกครับแป๊บนึง รายการนี้ ด้านนี้นะครับ <coughs> รายการนี้นะครับ อันนี้บัตรการันตีเหมือนเดิมนะครับ เลขโค้ด77นำฤกษ์นะครับ พระบูชา7 นิ้วเนื้อแร่น้ำพีนะครับ องค์นี้จะไม่เหมือนกันนะครับ องค์นี้จะ ไม่ลงยานะครับ นี่ครับ แบบนี้สวยนะ ผมชอบนะครับ ด้านล่างเหมือนกันนะครับ ตอกนำฤกษ์นะครับ เลขโค้ด77นะครับ <coughs> วางไว้เดี๋ยวผมส่องให้ดู นำฤกษ์นะครับ เลข77นะ นี่ก็เป็นลักษณะนะครับ ทรงเดียวกันทุกองค์นะครับ นี่เป็นไม้เท้านะครับ ผมจำไม่ผิดองค์นี้เปิดเช่าบูชา ใส่ไม่ได้ฮะอ๋อได้ <coughs> องค์นี้น่าจะออกวัดราคาจองที่ 499 นะรูปหล่อ บัตรการันตีนะครับ โอเคครับผม อันนี้ผมก็มาเปิดให้ดูนะครับ เป็นรูปหล่อนะครับ ประธานรุ่นประธานนะ ประทานพร 2นะครับ นี่ตามภาพนะฮะ โอเคครับ คลิปนี้ขอจบกันไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ